ก็มีแค่ลุงเท่านั้นแหละ ที่ยังเห็นผมอยู่ แล้วทำไมขับรถได้อุบาทขนาดนี้ล่ะลุง ลุงทอม ลุงทอมได้ยินผมปะเนี่ย ลุงทอมได้ยินผมปะเนี่ย หรือว่าผมต้อง รีต่อหมอลุงทอมได้ยินผมไหม
อ่าอ่าได้ยิน
โอเคได้แล้วได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินไหม
แล้วทำไมรถลุงทอมเหลือแค่นี้แล้วรถสี่ร้อยโลสี่ร้อยโล
อ้าวรถเปิดประทุนไงคันนี้
ห้าร้อยโล ก็คือรถคันนี้จะเป็นรถทำงานไว้ก่อน
ไม่ใช่ขับเล่นเอาไว้ขับเล่นคันนี้
เหมือนรถแบบชมซาฟารีขับแบบ ชมเมืองอะนะ
ใช่
ไม่ต้องเน้นความเร็วเน้นแบบเออ ชิลเดี๋ยวเออผมว่า หลังจากที่ แก๊งเราเป็นแบบนี้เราก็ต้อง ต้องชิลๆกันบ้างแล้วนะ ถูกไหมล่ะ รีบไปเดี๋ยวก็เหมือนเดิม
เขาให้รีบแล้วนี่เอาวันที่สามนี่ต้องมีอาวุธกันทุกคนแล้วนี่
ฮะ
วันที่สาม
อะไรนะ
วันที่สาม
วันที่สามมีอาวุธกันทุกคน
ใช่จะเล่น story อะไรเนี่ยเขาบอกเนี่ย กูพิงเอ๋อเมื่อกี้ไปไหนเนี่ย
ครูทรงงานหนักเหรอ
ประสบมีอะไรมั่งในตัว
ไม่มีตอนนี้ผมได้ตั๋วเงินแดงมาหนึ่งใบ เดี๋ยวต้องไปตีตู้ก่อนหรือเปล่า
เงินแดง
ตั๋วผมได้ตั๋วเงินแดงมาผมจะต้องไปตีตู้ก่อน
อ๋อ
ตั๋วเงินแดงที่เอาไปตีตู้นะ
เดี๋ยวไป
ลุงทอมยังมีทรัพย์สมบัติอยู่ใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะมีเยอะอยู่
โอเค พูดอย่างนี้ได้ก็ผมก็ดีใจ
แต่มันก็ไม่เยอะมากนะ <laughs> แต่ก็พอมี
ก็พอขึ้นปากฉลามได้ใช่ไหมล่ะ ลุงเราจะบอกอย่างนี้ ขึ้นปากฉลามได้ไหม
อืม
ตอนนี้ผมต้องการเกรด
มันก็ขึ้นมันมันมันก็ขึ้นได้นะเกรดไม่มีว่ะเกรด เกรดให้อาติไปหมดแล้ว
นั่นเข้ามาไม่ทัน โดนสอยตัดหน้าไปก่อนอีกแล้ว
แต่มัน
เกรดต้องใช้เท่าไหร่ในการขึ้นปากฉลาม ผมจำไม่ได้ละหกหมื่นวะ
เดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ใจหกหมื่นหรือแสนหนึ่งก็
โหถ้าจะขึ้นเกรดมันก็ต้องไปยันเกราะเลยสิถูกไหม
เนี่ยเอาเหล็กเอานู่นนี่นั่นให้ไง
หมายถึงว่าตั้งแต่เกราะ
เกาะเท่าไหร่แสนห้าปะ
โหแสนห้าเหรอ
เกรดตอนนี้แบบขาดตลาดมาก มีแต่คนรับ คนรับก็ไม่ใช่ใครก็นี่แหละ เจ เค ทั้งนั้น
โหต้องต้องกี่คนนะ
ใช่แล้วแบบคนในเมืองมันก็ไม่อยากขายให้อ่ะ เข้าใจปะ
ทำไมอ่ะ
มันก็บอกมันก็บอกว่า ใช้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า แต่ทั้งทั้งที่มันมีครบหมดแล้วไง
แล้วมันจะใช้ทำอะไรวะ
ไม่รู้มันก็ไม่มันก็ไม่ทำมันก็ไม่ขายหรอก ไม่รู้มันแบบ
ขี้เกียจขาย
อนาคตมั้ง อนาคตแบบล้านหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ โหอนาคตล้านหนึ่ง
ใช่เมื่อก่อนเอ็กมันบอกว่าล้านหนึ่ง
เดี๋ยวสร้าง
จะได้นู่นได้นี่
สร้างรถถังอะนะ
ไม่รู้มัน
อนาคตอันอีกไกลเลยนะ ให้บอกอนาคตนี่แทบไม่มีเลยนะอนาคตน่ะ
เอ็กก็น่าจะเจ็บอยู่
สิ้นอนาคตเลยนะ
แบบ เงียบกริบเลยนี่
อะไร
อะไรนะ เห็นเอ็กอะ ช่วงนี้ไม่ไม่เล่นเลยเนี่ย
มันใส่หัวออกไปแล้ว มันโดนใส่หัวออกไปเฉดหัวไง
ตึงอะตึงอะช่วงเนี้ย
มันโดนเฉดหัว
ไม่มียิง อาร์ พี จี อะ
โอเคกูไม่สามารถเปิดตู้นี้ได้
แล้วก็ต้องมี
คนคนไหนขายเศษใบเบครับ
ฉลาม
เขาให้เจ้มากี่อันอะเพชร
สามสิบสี่ค่ะ
เพชรเจ
เศษใบเบใช่ไหมครับ เอา
ตั๋ว
เอาผมเอาเอาสามสิบห้าครับสามสิบ
ไปเอาของก่อน
แดงหนึ่ง
ห้า เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ตั๋วสองหมื่นดอลผมต้องการตั๋วสองหมื่นดอลหนึ่งใบ
สี่พันครับสี่พันครับ
อะไรนะ
ตั๋วสองหมื่นดอลหนึ่งหนึ่งใบ สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ตัวสองหมื่นดอลนู่นไง
<laughs> ไปเจอ
มีตังค์ไหม
ไม่มี
เนี่ย มีมีตังค์หรือไม่มีตังค์นะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ผมมาตัวเปล่า แต่ผมจะกลับชุดเต็ม
เลขอะไร
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ขอสักเอ่อยี่สิบห้าล้านว่าจะไปซื้อเทสลา
ขอยี่สิบห้าบาท เอ๊ะทำไมไม่ชื่อชื่อไม่ขึ้นนะ
ขึ้นปะ ขึ้นนะ
ไม่แต่โอนไปแล้วนะ
พี่สมสวัสดีครับคุณทอมสวัสดีครับ
นี่ไงทำได้หมดแล้ว
เอาปะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
เออ
แล้วมึงใครเนี่ยมึงเด็กที่ไหนอ่ะ
เซิร์คครับพี่แต่งตัวแก้เคล็ดครับพี่
แค่เครส
แต่งชุดดำมามันมันพงเพลงพงเพลงเลยครับ
ลุงทอมทำอะไรลุง
มา มาส่งผู้เล่นใหม่สี่ตู้
เฮ้ย
ชื่อมันไม่ขึ้นในธนาคารนะไม่มีชื่ออะ
ใช่เหรอ
อืมจริง
ผมเห็นลุงทอมโอนมา
ๆโอนไปแล้วโอนไปแล้ว
บัญบัญชีลับปริศนา ตู้แดงจะเป็นไหมอะ
อะไรนะ
บัตรแดงจำเป็นไหม เงินแดงห้าสิบเค ไม่ต้องก็ได้มั้ง
มันก็จำเป็นแหละ ใช่ไหมล่ะ
อืมซื้ออย่างอื่นก่อนก็ได้
แต่แต่ตอนนี้มันเออใช่ตอนนี้มัน
ไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเจ๊ตีให้มันครบร้อยเลยอะ
เจ๊เจ๊อยู่ไหนเจ๊
คุณสมชายสวัสดีค่ะ
เจ๊อยากได้เกรดเจ๊เจ๊อยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยากได้ยินเสียงคุณสมชายแบบนี้เลยเหมือนจะมีอะไรสักอย่างเลยอะ
อยากได้เกรดอยากได้เกรดตอนนี้อยากได้เกรด
ใช่หรอ คุณสมชายเอาเกรดอะไรอะ
เอาเกรดทุกเกรดเลยครับ
ชื่อตาค่ะ
ซีกระสุนมีซีเอาไหม
เอาทั้งหมดเลยครับเอาทั้งหมดเลยครับ
ร้อยสิบใช่ไหมครับ
คุณสมชายเอาไปเท่าไหร่
ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
คุณสมชายเอาใบเท่าไหร่คุณสมชายจะให้กระสุน
ทั้งหมด มี
สี่หกห้าครับ
ไปเท่าไหร่
ได้ได้หมดเลยได้หมดเลยเอามีมีเยอะไหมเอ่ย
มีแปดร้อย
สี่หกห้า
เอาเอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับ
อ๋อ เลขหนึ่ง
โอเคครับ
ครับ
คุณสมชายขีดก่อน
พี่สมพี่ทำอะไรพี่
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับเฮ้ยไอ้ผักมีเกรดปะเอาเกรดมาหน่อยดิ
พี่พี่พร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ
มันเกินขีดจำกัดเหรอคุณสมชาย
อะไรนะ
โอ้แป๊บนึง
ผมกำลังหาอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะแล้วทำไมตีตู้ไม่ได้อ่ะเอาเปิดตู้ไม่ได้เอาลืมไป โอ้ ลุงขอเพชรแดงห้าเก้าแล้วก็เงินแดงสองพัน ตู้ไม่มี โอ้สักครู่สักครู่นะครับสักครู่นะสักครู่นะ
เลขอะไรนะ
ได้ครับได้ครับ
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับลุง
ใช่
ลุงเอามาทำ เกลืออะไรต้องเยอะแยะ แปดร้อยเท่ากับกี่ แปดร้อยเท่ากับกี่ไอ้นี่นะ แปดร้อยแปดสองสิบหกหมื่นหก
เฮ้ยไอ้แก่นี้มันน่าคุ้นๆเว้ย ฮะ
โอ้โหไอ้แก่
ไอ้แก่นี้หายหัวไปไหนมาเนี่ย
เรียกกูไอ้แก่
ไม่แตกละ
เลขอะไร
พี่ได้ตู้ยังพี่ได้ตู้ยัง
เลข หนึ่งสี่ตัวครับ
ผมมีเพชรแดงอยู่
มีอันเดียว
ครับเอ๊ะอันเดียวก็ยังดี
สี่เจ็ด
เอามาดิเอามาดิ
ได้ตู้ยังได้ตู้ยัง
เอาเกรดพี่ต้องการเกรดเอาเกรดมาให้พี่หน่อย
เกรดอะไรอะผมไม่มีเกรดแหมจะเอาแต่พี่เลย
เกรดอะเกรดเยอะงั้นเอาตังค์มาก็กันเอาตังค์มาแล้วกันน้อง
พี่เกียรติตอนนี้ขาดมาก
ตังอะไรตังก็ไม่มี
เฮ้ยน้อง
พี่ พี่ถ้าผมถ้าผมไม่ดันให้ตัวเองผมก็ออกแก๊งดิ
เฮ้ยเขาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง
แต่ตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้ตัวใครตัวมันแค่นั้นแหละ
มีไม่กี่วันเองเฮ้ยบ้า
เฮ้ย
เอาเสือ
เกิน
อะไรอ่ะ
ทองมา
ตอนนี้ตัวใครตัวมันอะ
ตัวใครตัวมันจริงตอนเนี้ย
ถือว่าเราไม่รู้จักกันถึงวันที่สามนะพี่สม
ห้าศูนย์เจ็ด
เอามึงพูดเองนะมึงพูดเองนะ
เอ้ยเอ้ย
มึงพูดเองนะ
เออผมพูดเองพี่มาที่หลังไม่มีของอยู่แล้วแหละ
แล้วก็อาจจะช่วยน้องมันอยู่แต่น้องมันพูดแบบนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเว้ย
โอ้ย สภาพยังไม่มีอะไรเลยมาขอตู้เขาอยู่เลย
มึงหมิ่นกูเกินไปแล้วมึงหมิ่นกูเกินไปแล้วนะ
หมื่นอะมึงปากหลามไปละ
อินเวดครับอินเวด
พี่สม
เพราะว่า
ครับ
ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับมีเกตมีเกตขายไหม
เพราะตอนนี้คนในแก๊งมันก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
มีเกตขายไหม
อะไรนะ
ไม่ให้พี่หรอก
ตอนนี้พี่ต้องการเกตมากเลยมีเกตขายไหมครับมีเกตขายไหม
ถามใครถามผมเหรอ
เอาทั้งหมดอะมีไหมมีไหม
มีอยู่มีมีมีก็มีมีก็ได้
เอานะเอาจากเจ๊ไข่ก่อน
นี่ไงคุณสมชายมา
อันนี้
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
หนึ่ง
อ่าคนคนชื่อเทคอามามิยะนี่อยู่อินเวดใช่ไหม
โอ้ยอยู่ดีๆก็มีเงินเกตเข้ามาแบบแปดร้อยใบ
แอททิก
มันใช้เยอะป่าวะวันเดียวเลยไหมล่ะ ขึ้นวันเดียวเลยไหมล่ะแบบขึ้นวันเดียวแบบวันเดียวได้เลยอ่ะได้เอาไหมอ่ะ
เก็บมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปเก็บไปเก็บไปประมาณแปดพันใบอ่ะเนี่ย
โอ้โห
แสนห้าพอดีใช้เจ็ดพันห้า
ใช่เหรอ
เออเกรดซีใช้เจ็ดพันห้า
ล้านล้านสองมันได้ถึงแสนใช่ปะล้านสองห้าห้าห้าหมื่น
จะลองให้
นี่มันเก็บเท่าไหร่แล้ว
มีแค่แปดร้อยใบ
ตอนนี้ขาดอีกสามหมื่นครบแสนไงจะขึ้นปากหลามก่อนค่อยทำแสน
เออกูว่ากูจะขึ้นกว่า
หมดแล้วค่ะ
แปดร้อยห้าสิบขายเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสิบค่ะ ได้ไหม
อุ้ยขายถูกจังอะ
ก็ให้คุณสมชายไง
โอ้โหกูว่าแล้ว
ราคามิตรภาพ
เลขสี่สิบหกค่ะคุณสมชาย
มีใครมีเหล็กขายไหมครับ
เรียกอะไรนะครับ
สี่สิบหกครับ
ไม่มีครับไม่มีเหล็กครับมีแต่ใจเอาไหมครับ
ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่เอาดีกว่าครับ
แต่ใจอะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
โอ้ขอบคุณค่ะคุณสมชาย
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วได้เกรดแล้วแปดร้อยกว่าใบ
บุ้งไปครับเดี๋ยวเจ๊ต้องไปแล้ว
มีเงินแค่แปดแสน
ใครมีเกรดใครมีเกรดขายบ้าง
กิน
ใครเมื่อกี้ใครวะเมื่อกี้ใครอ่ะ
นี่มีเงินแค่แปดแสนนะนะ
มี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 เกรดเท่าไหร่มีเกรดเท่าไหร่
พี่เอากี่เอากี่ใบ
บุ้งมาบุ้งมา
เอาทั้งหมดอะมีเท่าไหร่อ่ะ
พี่ตอง
เอ๊ะไอ้ท็อป
อืมพี่
พี่ตอง
เออ
เรารู้จักกันมาก็นานพี่กระเป๋าเจ็ดสามห้าน้อง
กูว่าคนจะไปรู้จักเราก็
เอาทั้งหมดเหรอ
พี่กระเป๋าเจ็ดสามห้า
ช่วงนี้แหละ ไอ้บ๊อบกูว่าคนไม่อยากรู้จักเราช่วงนี้แหละกูว่านะ กูว่าเราต้องปลอมตัวมาวะ
ทั้งหมดก็มี มีห้าพัน
อะท็อป
มีห้าพันใบ
มึงเอาโห
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูติดไว้ก่อนได้ไหม
ให้มาม่ากูถ้วยหนึ่ง
ฮะ
แดกไปขอตั้งหน่อยเร็วขอตั้งหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีมีทั้งหมดกี่ใบนะ
แสนหนึ่งท็อปแสนหนึ่งขอแสนหนึ่ง
ห้าพัน
งั้นกูจองงั้นกูจองมึงอย่าไปขายใครได้
เจ็ดสามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสาม
แป๊บนึง
ได้ไม่มีปัญหาผมไม่
ห้า
เหี้ยห้าพัน
ได้ขาย
ขอเกตก็ได้มีเกตไหมขอเกตก็ได้
ใบเดี๋ยวแป๊บนึง กูคูณก่อนห้าพันใบ
มีเกตไหม
เหี้ย ห้าพันใบคูณ
พี่เคยทักมากันงั้นนะจำเบอร์ผมได้ใช่ไหมลอง
สองร้อยยี่สิบ
จะถือว่ามีเลยว่ะ
โอ้โหเกินงบไอ้เหี้ย
เรียกว่าของลูกตู้
พี่สอง
หนึ่งล้าน
มันดูมันดูยังไงว่าเราต้องใช้เกรดเท่าไหร่
เฮ้ยเกินงบ
อ่าแล้วลุงท็อปก็ตามอ้างอิงจาก
โอ้โห ห้าพันใบมันทั้งหมดกี่ไอ้นี่วะ กี่แต้มวะ
พี่ พี่ได้ยินไหม
เออเออเออเอาเบอร์มามาดิเอาเบอร์มาดิ
ต้องเจ็ดต้องเจ็ดสามตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเบอร์คนรวยอีกแล้ว
ธรรมดานิดนึง
ใช่ปะเบอร์นี้ปะ
โอ้ยไม่ข้อความมา แล้วก็โทรมาแล้วกันพี่ผมไป ทำเหล็กตามภาษาก่อน
อืม อ่า โอเค โอเค ต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่วะเนี่ย